นั่นก็คือการไปควบคุมการส่งออกแร่เอิร์ธ ที่มันหายาก ก็ตั้งแต่หายากในระดับปานกลาง ไปจนถึงหายากสุดครับ เพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการภาษี ที่มาจากฝั่งของอเมริกา ท่านผู้ชมครับที่มัน จุกมากเลยครับสำหรับอเมริกาก็คือว่า อเมริกานะครับเขาต้องพึ่งพาแร่เอิร์ธหายากจากจีนนะครับแล้วก็นำเอาแร่หายากเหล่านี้ไปประกอบเป็นพวกตัวเซมิคอนดักเตอร์หรือแม้แต่เป็นชิป ในอุตสาหกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ในเกณฑ์ทหารฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงเวลานี้ครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการมาตั้งกำแพงภาษีหลายประเทศเลยฮะ ก็ตั้งแต่จีน ไล่เลียงมาถึงประเทศไทยเนี่ยก็โดนกันเต็มอัตรา จีนเนี่ยนะครับเขาโดนไป 34% นะฮะแต่ว่าในขณะที่ไทยเนี่ยก็ดูแล้วว่าก็เบาเหมือนกันนะ เบากว่ากัมพูชาครับเบากว่าเวียดนามซึ่งทรัมป์เนี่ยเขาก็มองว่าไทยก็ได้เปรียบดุลการค้าของอเมริกามานานแล้ว มันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ การออกมาตรการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยท่านผู้ชม ในใจของเขาเองนะครับเขาต้องการให้ เหล่าบรรดาต่างชาติเหล่านี้นะครับควรจะมาปรับปรุงการค้าที่มองว่า มันต้องเกิดการสมดุลกับในฝั่งของอเมริกาฮะนี่คือหลักเกณฑ์ที่เขามีการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมา เพื่อทำให้รัฐบาลของประเทศนั้นๆ จงตระหนักว่านั่งเฉยไม่ได้แล้วนะ เพราะแม้ฉะนั้นแล้วครับภาคการส่งออกที่เคยมาพึ่งพิงอเมริกา แล้วก็มีการเข้ามาโกยกำไรอย่างเป็นกอบเป็นกำเหมือนอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้แล้ว พวกคุณจะต้องหันไปหาวิธีการต่างๆเพื่อมาคุย ยกตัวอย่างนะครับบางชาติเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันครับคุณอเมริกาเมื่อก่อนนั้นเนี่ย ประเทศของผมเคยตั้งภาษี การนำเข้าสินค้าของคุณนะเช่นพวกฮาร์เลย์ดีวินสันหรือเทสลาที่มาจากอเมริกาเนี่ยนะครับตั้งกำแพงภาษีไว้ สูงลิบลิ่วเลย 70% เอาอย่างนี้ดีไหม ปลอดศูนย์เลยดีไหมครับให้ 0% เลย แล้วก็นำคำว่า 0% หรือว่า 10% 20% ไปพูดคุยกับอเมริกาให้อเมริกาเขากลั่นกรองทีละประเทศว่าอย่างเงี้ยดีไหม หรือประเทศหนึ่งบอกว่าเอ๊ะฉันอยากจะซื้อพลังงานคุณอย่างมากขึ้นอย่างนี้ดีไหมจ๊ะหรือว่าเราเนี่ยก็อยากจะซื้ออาวุธจากสหรัฐนะหลายรายการนำไปเสนอเขาครับให้เขาเนี่ย ได้นั่งคิดทบทวนว่ามันสมควรไหมที่จะต้องทำการลดกำแพงภาษี นั่นก็เป็นชาติเล็กชาติน้อยนะครับแต่ท่านผู้ชมครับ ที่มันเด็ดสุดอะไรรู้ไหมฮะจีนเนี่ยไม่สนใจ จะตั้งภาษีใช่ไหมเอาเลยฮะตามสบายเลยครับ up to you you บอกว่าจะตั้งกำแพงภาษี 34% รวมกับของเก่า 20% อาจจะกลายเป็น 54% up to you เลยฮะเอาเลย จีนเนี่ยไม่เต้นนะฮะไม่โดดไม่เต้นเฉยๆ แล้วเขาก็ตั้งป้อมรับเรื่องนี้มานานแล้ว ในเมื่ออเมริกาตั้งกำแพงภาษีมา จีนก็ไม่สนนะฮะไม่เจรจาแล้วก็ไม่คุยด้วยสิ แล้วจีนเนี่ยก็สวนกลับอเมริกาก็คือการตั้งกำแพงภาษี show off อเมริกาเหมือนกันในเมื่อคุณตั้งมาฉันก็ตั้งไปไม่สนฮะงวดนี้เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับฉะเป็นฉะ จะเอาเรื่องของสงครามก็มาเลยครับจีนก็บอกว่าเขาก็พร้อมทุกรูปแบบอยากจะเล่นแบบไหนก็เอามาได้เลย ทีนี้ฝ่ายจีนเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการออกมาตรการคว่ำบาตรสวนกลับไปยังอเมริกายังไม่พอแล้ว จีนก็บอกว่าสงสัยเนี่ยเราจะต้องมีมาตรการอะไรที่มันมากกว่านี้นะ นั่นก็คือการไปควบคุมสินค้าครับที่จีนมี แล้วก็มีมากกว่าอเมริกา นั่นก็คือการไปควบคุมการส่งออกแร่เอิร์ธ ที่มันหายาก ก็ตั้งแต่หายากในระดับปานกลางไปจนถึงหายากสุดครับ เพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการภาษี ที่มาจากฝั่งของอเมริกา ท่านผู้ชมครับที่มัน จุกมากเลยครับสำหรับอเมริกาก็คือว่า อเมริกานะครับเขาต้องพึ่งพาแร่เอิร์ธหายากจากจีนนะครับแล้วก็นำเอาแร่หายากเหล่านี้ไปประกอบเป็นพวกตัวเซมิคอนดักเตอร์หรือแม้แต่เป็นชิป ในอุตสาหกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ในเกรดทหารฮะท่านผู้ชม ทีนี้มันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงนะฮะหากว่าไอ้แร่เอิร์ธสิ่งที่มันหายากแบบนี้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินขับไล่ขั้นสูง ของอเมริกา ยกตัวอย่างกันให้เห็นภาพนะครับนั่นก็คือเครื่องบินแบบ F-35 ทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่นะครับมันก็ต้องพึ่งพาแร่เอิร์ธที่มาจากจีนเป็นวัสดุนะครับ เป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะไปขึ้นรูปขึ้นลักษณ์ของตัวชิปหรือแม้แต่ตัวเซมิคอนดักเตอร์เกรดทหาร จีนเนี่ยมีการเข้ามาควบคุมแร่เอิร์ธที่มันหายากแล้วจีนก็มองว่า มันน่าจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงการทางทหารของอเมริกาหลายโครงการ แต่สิ่งที่เขาพูดอย่างชัดเจนนั่นก็คือ F-35 เพราะว่า F-35 นั้นมันเป็นเครื่องบินรุ่นหนึ่งนะครับที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นนะครับต้องใช้แร่เอิร์ธเป็นส่วนประกอบ ก็ตั้งแต่พวกระบบเรดาร์ วัสดุเคลือบที่ใช้สำหรับในการพรางตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์ มันก็ต้อง มาจากแร่ตัวนี้ครับ ทีนี้ไอ้แร่หายากเนี่ยนะครับที่จีนมีการพูดถึงเนี่ย มันมีด้วยกันหลายตัวนะครับเช่นแร่ซามาเรียม แร่แกโดลิเนียม แร่เทอร์เบียมรวมถึงอิเทรียมครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นแร่ที่หายากเพราะว่ามันมี ความแข็ง มีคุณสมบัติในการต้านทานต่อสนามแม่เหล็กฮะ มันเลยเป็นหัวใจสำคัญ สำหรับในการมาสร้างตัวเซมิคอนดักเตอร์หรือตัวชิปต่างๆในเกรดอาวุธฮะเพราะว่ามันสามารถต้านทาน การทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่ท่านผู้ชมครับ อเมริกาเนี่ยเขาก็รู้เรื่องนี้นะอเมริกาก็ไม่ได้โง่นะ วันใดวันหนึ่งเขาก็รู้ว่าจีนเนี่ยอาจจะต้องเล่นมาตรการเอาแร่หายากนี่แหละมาเป็นเกมทางด้านของการเมือง อเมริกาเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาก็ไปหาจากแหล่งอื่นก็ได้นี่จีนไม่ขายให้เขาก็จะไปเอาจากไหนรู้ไหมฮะ ที่กรีนแลนด์นะฮะท่านผู้ชม กับที่ยูเครนท่านผู้ชมเห็นไหมฮะว่าบทบาทของอเมริกาว่าทำไมทรัมป์เนี่ยอยากจะได้กรีนแลนด์ทำไมทรัมป์เนี่ยอยากจะมีการเข้าไปเจรจากับยูเครนเพื่อต้องการเอาทรัพยากรเพราะอเมริการู้มาโดยตลอดว่าที่ยูเครนมันมีแร่ที่หายาก เมื่ออเมริกาได้แหล่ง แร่ที่มาจากทั้งสองแหล่งนี้ อเมริกาไม่จำเป็นเลยฮะที่จะต้องไปพึ่งพาจีน อเมริกาเองเนี่ยก็ต้องการลดการนำเข้าจากจีนเหมือนกันฮะในขณะที่จีนเนี่ยเขาก็มองว่าอเมริกาคงจะไม่มีความสามารถพอครับที่จะจัดหาแร่แบบนี้อย่างเร่งด่วนแล้วเขาก็เชื่อว่าหากมีการเข้าไปจำกัดการส่งออกแร่แบบนี้ มันจะทำให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางทหารของอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องช้าลงไปนะครับชะงักลงไป เพราะจีนเองเนี่ยก็มองว่าแร่ที่อเมริกานำเข้ามาจากจีนนะครับล้วนแล้วแต่ครับมันเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในภาคการทหารของอเมริกาทั้งนั้น ตั้งแต่พวกระบบขีปนาวุธนำวิถี ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะฮะหรือแม้แต่พวกชิ้นส่วนในเรือดำน้ำเนี่ยก็ต้องพึ่งพาแร่ดังกล่าว รัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยก็ต้องการจะเร่งลงทุนนะท่านผู้ชมดังที่ผมกล่าวว่าเขาเร่งลงทุนอย่างมากที่สุด ไม่ใช่ว่าจีนเนี่ยรู้อเมริกาครับอเมริกาก็รู้ซึ่งจีนเหมือนกัน แต่ว่านักวิเคราะห์ชาวจีนอย่างทางด้านนายซ่งจงผิงนะฮะก็ถือว่า เป็นนักวิเคราะห์ ด้านการทหารชื่อดังนะฮะเขาก็มีการมาพูดถึงว่าเฮ้ยว่าจีนเนี่ยมีการเข้าไปควบคุมแร่ที่มันหายากแล้วตรงนี้มันก็จะกลายเป็นตัวหมากรุก ที่สามารถเข้าไปลุกคาด อเมริกาได้